เดี๋ยวคลิปนี้จะพานั่งกับพี่นนท์หน่อยนะครับไปถามหน่อยครับว่าต่อคอกวิ่งมันงานเยอะป่ะ หรือว่าต่อไว้เฉยๆ เออโอ้ เออวางดินแบบนิ่มๆครับ จานเจมครับ สวัสดีนะครับอยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ตอนนี้ ท่านเทวดาก็ประทานก้อนเมฆมาหนึ่งก้อนครับแม่ บรรยากาศก็ดีครับ ไม่ร้อนละ เมฆฝนครับไป จานชาย ชายบ้านนา ไปเลยไปเลย เอาให้ไปแล้ว หลับหรือเปล่านะ นี่ถ้าบีเบ็ดก็เย็นเลิกงานก็เหวี่ยงเบ็ดได้เลยเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเขาให้เหวี่ยงหรือเปล่านะ วิ่งก็ประมาณ ร้อยเมตรครับ ไปเรื่อยๆครับงานรายวัน ไม่มีบันไดมันก็คลีนดีนะ คลีนคลีน ไป มีสาวไว้มีสาวไว้ ไปด้วยไปด้วย โอ้ โอ้รถโลกแท้ ฮะ อะไร
ยาล้างรถ
น้ำยาล้างรถ คาอะไร แชมพู ใช้ สาม เอ็ม ไหม ว้าไอเย็นเนี่ยปะ
เพิ่งล้างไง
ฮะ ล้างตู้เอนะหรือว่าล้างอะไร
ล้างตู้
โอ้ อันนี้ทำอยู่ไหนนะ
ช่างต้น
ทางต้นใช่ไหมนี่
ใช่
ยังทนไหมยังยังอยู่ไหมเนี่ย
ไหน
ขาดยังบอก
ขาดแล้ว
ขาดแล้ว
ขาดเป็นปีแล้ว
เออ ของผมก็ได้ทำใหม่แล้ว
เปลี่ยนเลยแล้วไม่ทำหรอกเปลี่ยนเลยแล้ว
หืม เปลี่ยนยังไง
เปลี่ยนบอสซิ่งแล้ว
อ๋อใส่เบาะซิ่งโอ้ นี่งานกี่วันเนี่ยประมาณกี่วันงานเนี่ย
น่าจะห้าหกพัน
เอ๊ะอยู่ไหม
เพราะเทถึงนู่นน่ะ ถึงไงประปา
อืม ถึงกับปลานู่นนะ สิบวันไป ฝนตกอะไรด้วยอะไรมัน น่าจะฝนเด้ ฝนก็วิ่งไม่ได้แล้ว วิ่งวิ่งจอดจอดแจ๋วเลย วิ่งสองคันนี่นะ
สาม
อ๋อ
เอาไอ้คันสมบัติยา
สมบัติย่าเอาใครขับอ่ะ
ไม่รู้แก
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เหลาขับ <laughs> โอ้พี่เหลาขับรถไถมั้ง
โอเค อ๋อนี่มีรถไถมาดันด้วยเหรอ
น่าจะเห็นชายพูดว่ามีรถไถ
อืม แล้วรถไถก็จ้างรายวันเหมือนกัน
น่าจะอะไรวะ
อืม แจ๋วเลย ถ้ามีงานรายวันวิ่งอย่างนี้ก็ดีตลอด ไม่วิ่งสุรินทร์แล้วบ่ไม่ไปแล้วบ่
ดูก่อน
หรือรองาน
กูน่าจะได้ขนมันนานอยู่
ฮะ
น่าจะได้ขนมันนานอยู่
ขนมัน
อืม
อืม ไอที่ต่อคอกไว้นะ
ใช่
หมดเท่าไหร่
ต่อข้อนะ
อืม
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน ฮะ
เจ็ดพัน
อ๋อเจ็ดพันนี่ราคา แบบเหล็กเขาอะ
เหล็กเขา
ทั้งหมดเจ็ดพัน
ไม่ไม่อันนี้ไม่รวมค่านอกสถานที่นะ
อ๋อ ฮะ อ๋อ
นอกสถานที่พันห้า
นอกสถานที่อีกพันห้า
อืม
ก็เป็นเท่าไหร่เก้าพันแปดพันห้า
แปดพันห้าเก้าพัน แปดพันห้า
แปดพันห้า อ๋อ
ว่าจะขับไปแล้วขี้เกียจต้องสุรินทร์เนาะก็พอดีเลยหมดค่าน้ำมันเท่ากันเลย
อ๋อ ใช่ไหม
พอๆกัน
อ๋อขับไปทำนู่นก็ให้เขามาทำนี่ก็พอกัน
นั่นเลย
อืม ดีต่อไว้เผื่อได้วิ่งเข้าวิ่งอะไรด้วยเนาะข้าว
ข้าวได้วิ่งแน่นอน
ข้าวอ่ะ เนี่ย ที่เทใกล้ๆครับ เสียส้มเขายังไม่ลงงานนี่
เดี๋ยวมีแต่งานแมคโคร
อ๋อ ดีแล้ว ได้มาวิ่งงานนี้ เออเออเออ เออ ยังโอเคอยู่ไหมสูบเหล็ก
ปกติ
ปกติอยู่
ไม่มีอะไร
อืม โอ้ยเจอแอร์ก็ง่วงเลยว่ะ อืม เหลือดีไหมไปวิ่งสุรินทร์น่ะ
ไม่เท่าไหร่
เนี่ยไม่เท่าไหร่
ปกติอะ
เนี่ย
ไม่ได้เหลือเยอะแบบขนาดที่ว่า เยอะ
อืม แสนหนึ่งเหลือไหมแสนหนึ่ง
โอเค
ไม่ถึง
หักซ่อมรถหมดแล้ว
ซ่อมรถอีกโอ้ ซ่อมอะไรไหนบอกไม่อะไรซ่อมอะไร
เปลี่ยนยาง
เปลี่ยนยาง
เปลี่ยนแบต
เปลี่ยนแบต <laughs>
แล้วก็ซ่อมกับพี่จันเจ้าตอนนั้นนี่
อ๋อ ซ่อมหมดเยอะ
ซ่อมรถหมดประมาณไปวิ่งอยู่นู่นซ่อม ซ่อมรถหมดประมาณเกือบสามหมื่นอ่ะ
หมดเท่าไหร่ ว้า <laughs> เอาเรื่องไง
มันไม่ได้เสียเนี่ยมันเสีย มัน
มันกระจุกกระจิก
มันพวกแบตอะไรอย่างงี้ยาง ยางก็แปดเก้าพันแล้ว
อืม
แบตก็ห้าพัน
อืม อันนี้ขอสักสิบวันก็สองหมื่นก็พอได้ ได้ไหมเนี่ยสิบวันเนี่ย
น่าถึงแล้ว
ภาวนาให้ถึงไง สิบวัน โอนรถให้เรียบร้อยไหม
ต้องไปเอาตังค์กับไอ้โอน
นั่นแหละ โอนเลย ขี้เกียจถือคู่มือไว้แล้วเนี่ย น่าจะสองหมื่นอ่ะโอนอ่ะอืม โอนให้จบให้เรียบร้อย ไม่ใช่ครอบครองนั่นแล้วเหรอฮะ อายุถึงยัง
ถึง
เท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบ
ยี่สิบ เออ อ่ะ
นุกวิ่งถึงตอนไหน
นบอ่ะ นบวิ่งถึงพฤษภานั่นแหละ
เอาไม่ได้กลับสงกรานต์นี่
ครับ
เอารถกระบะไปหรอ
อืมไปรับมาเดี๋ย ไปรับมาแล้วก็ไปเอารถ วิ่งได้ คืออยู่วิ่ง สองคันก็วันละร้อยเที่ยว ค่านมไม่ค่อยจอดซ่อม มันมีแต่ปัญหาเรื่องกันชน <laughs> แต่น่าจะอยู่แล้วแหละ วิ่งวิ่งจอดจอด น็อตกันชนชอบขาดเวลายกนู่นนี่นั่น
ก็ไม่ต้องเอาขึ้นเอาลงบ่อย
ไม่ละจมหน้าเลย มันจมหน้าไง
ฮะ
ล้อหน้าจมปุ๊บยกกันชนขาดเลย
อีก็เอาขึ้นไว้ทั้งวันเลย
ก็บางที เออนั่นแหละไม่รู้มันมันยังไงของมันก็ไม่รู้
ค่อยๆตอนยกหัวค่อยเอาลงทีเดียว
แต่ตอนนี้ทำแล้วทำจบแล้วเปลี่ยนน็อตใหม่เป็นใหญ่กว่าเดิม ดูที่มันจะขาดอีกไหม วิ่งกับฟ้าบันดาลก็โอเคนะรถผมสองคันนะก็ ถือว่าได้นะ
งานเพลงเนาะใช่ไหม
หืม
ราคาได้ใช่ไหม
ไม่รู้อะไรยังก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ
อ๋อ
น่าจะห้าสิบมั้ง
สิบ
ห้าสิบบาทเลย เขาให้เทเรียงแถวห้า เรียงห้าเนี่ยห้ากอง อืม ฟ้าบันดาลเขางานยาวเด้
น้ำมันเขา
ใช่เขามีน้ำมันให้ข้าวฟรีอีกสามมื้อ
สว่างเกิน
<laughs> สบายไหม ข้าวฟรีสามมื้อเออ น้ำมันก็มีให้
ข้าวนี่ข้าวกล่อง
ไม่ข้าวเขาทำให้เลย
เขามีคนทำให้
อืม ใช่เขามี คนทำให้กินเช้าเที่ยงเย็น
สบายเกินไป
สบายไหม
สบายแล้ว
เออ
ไม่ต้องเกี่ยงกันหรอก
อืม วิ่งอย่างเดียวอ่ะ ทำเที่ยวอย่างเดียวอ่ะ
ไม่โคกี่ตัว
ไมโครตักสองตัวมั่งสามตัวมั่ง ฝนตกแน่นอนวันนี้
โอ้เมื่อวานหนักๆอะ
เนี่ย
แต่มันไม่ถึงนี่แล้ว
ครึมแล้วตอนนี้ตอนนี้ก็บ่ายสามนะครึมแล้ว อันนี้ก็เติมน้ำมันให้เหรอ เติมให้กี่ลิตร
หกสิบ
หกสิบลิตร หกสิบลิตรนี่กี่กิโลวะ ฮะ
สิบลิตรก็สี่กิโล
สี่ป่ะ ฮะ
กิโลละยี่สิบ
กิโลละยี่สิบลิตร กิโลละยี่สิบ สามสามกิโลเหรอ
อืม
โอ้นี่ จานเจมลืม เอากิ่งออกไง ที่เทก็สบายสบายครับ อันนี้ก็ต้องย้ายออกนะครับนี่เขาไล่แล้วตอนนี้นี่ ต้องรื้อของนะครับ เป็นที่หลวงนะครับ มาอาจารย์ชาย เสียงก็ยังดังปกติเหมือนเดิมนะตัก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 เหมือนเดิมนะ อาจจะเกี่ยวกับปั๊มลมหรือไม่ก็เกี่ยวอาจจะเกี่ยวกับ เอ่อ ปลอกสูบเลื่อนนะ เป็นไปได้นะปลอกสูบเลื่อนเนี่ย ตรงนี้ ไฟหายนะไฟถอยหายนะ จุยนะคะเฮ้ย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  โอ้ อ๋อ ไฟถอยไม่สว่างข้างหนึ่งนะครับ โอ้จานเจมนี่เต็มกล่องเลยครับแม่ อู้อันตรายยืนใกล้ไม่ได้นี่ อืม กระบะสะอาดครับไป ไปเลยไปเลย ตอนเย็นก็นี่ตกปลาครับ อันนี้ติดเขตชายแดนกัมพูชาเลยนะครับเนี่ย อ๋อก็บายบายกับพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ อาชีพนี้ถึงจะไม่รวยแต่ก็ พออยู่พอกินได้นะครับถ้าไม่ฟุ่มเฟือยนะครับ ถ้าฟุ่มเฟือยก็ไม่เหลือนะครับ อ๋อ ต้องเก็บเงินไว้ซ่อมรถนะครับอาชีพนี้นะครับ ถ้าฟุ่มเฟือยก็ไม่เหลือซ่อมนะครับ เจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ